สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบแวนิช
เคยดูหมอไหม เคยดูหมอไหมว่าชีวิตของเราเนี่ยจะดังในชั่วข้ามคืนอย่างนี้
ไม่เคยเลยครับไม่เคยดูเพราะว่าพ่อแม่สอนว่าอายุแบบว่ายังเด็กๆอยู่ดูไม่ได้
อ๋อยังเด็กๆอยู่
ใช่เขาบอกว่าดูไม่ได้ดูไม่ได้ครับ
แต่เห็นบอกว่าคุณแม่นี่เป็นคนที่พยายามผลักดันให้เจมเป็นดารา
ครับ
ตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ก็คือจริงๆแล้วคุณแม่เขาเปิดร้านขายเสื้อผ้าที่ต่างจังหวัดครับจังหวัดพิจิตรแล้วก็เหมือนกับเป็นห้องแถวเล็กๆนะครับแล้วแม่คุณแม่เขาจะดูทีวีทุกวันแบบว่าดูทีวีแล้วก็เขาเขาก็จะเห็นดาราเห็นแบบว่าแบบว่าแบบว่าคนดังในทีวีอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาอยากจะให้ให้ลูกเขาไปอยู่ในทีวีบ้าง
อืม อืม
พยายามพยายามผลักดันมากพยายามพยายามบอกว่าแบบไปเถอะลูกไปเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ว่าคือด้วยด้วยผมเป็นคนที่เหมือนกับ ชอบคอมพิวเตอร์มากครับ
อืม
เล่นคอมตั้งแต่อนุบาลสอง
อืม
<laughs> แล้วคราวนี้ก็เป็นแบบเหมือนกับเด็กที่ขี้อายครับ ไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกครับ
และต่อต้านไหมต่อต้านว่าไม่อยากที่จะ เป็นดารามีไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างที่ต่อต้านต่อต้านมาแบบต่อต้านแม่ว่าไม่ไม่อยากเป็นไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าเป็นคนขี้อายจริงๆครับตอนเด็ก
อย่างนี้ไหมที่เขาเรียกว่าชะตาฟ้าลิขิต ถึงแม้ว่าเราจะต่อต้านยังไงก็ตามแต่มันก็มันเมื่อลิขิตมาแล้วก็ต้องเกิดอะว่างั้น
ก็ก็ก็คงก็ไม่แน่ใจครับมันคืออะไรแต่ว่าแต่ว่าพอพอวันนี้แล้วผมมาทำแล้วเห็นเห็นคุณแม่ครับเขายิ้มได้แบบ
อืม
คือเห็นยิ้มมีความสุขผมก็ดีใจดีใจมากครับ
คุณแม่ทำอะไรบ้างตอนนั้นคือส่งส่งชื่อเราเข้าประกวดอะไรบ้าง
อ่าตอนตอนนั้นคุณแม่เขา เป็นเหมือนกับว่าอ่า ซื้อของจากแคตตาล็อกนะครับแคตตาล็อกกับมิสทีนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแคตตาล็อก
อืม เออ
Friday มาแล้วเขาก็เห็นว่ามีประกาศว่า รับสมัครแบบว่าไปประกวดเพื่อเป็นแบบแคตตาล็อกถ่ายลงแคตตาล็อกอะไรเงี้ยครับขายสินค้าใช่ตอนนั้นแม่
เออ ไปเป็นนายแบบ
ใช่ครับมันก็เป็นแบบทำโฆษขายโฆษณาเขาอะไรเงี้ยครับ
อ่า เนี่ย
แม่ก็เลยคิดว่าเอออยากอยากให้ลูกไปอยากอยากให้ลูกไปแล้วคราวนี้ก็บอกให้ลูกให้ผมนะครับส่งรูปไป
อืม
ส่งรูปไปให้เขาทางเน็ตผมก็เลยบอกว่าไม่เอาแม่ยังไงผมก็ไม่ส่ง
ไม่ส่ง
ไม่ส่งไม่ส่งให้ด้วย
อืม
แล้วอยู่ดีๆแม่ก็แบบว่าแอบแบบว่าเอารูปผมไปส่งไปรษณีย์แทน
แม่ส่งให้
ใช่ครับ
แอบส่งไปให้ให้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับใช่ก็เลยก็เลยต้องแบบโดนบังคับไปประกวดครับ
โดนบังคับกี่เวทีมาแล้วไปประกวดมากี่เวทีแล้วก็คืออย่างน้อยก็สมัครไปกี่เวที
ครับ เอ่อ เอ่อเวทีเดียวครับ
เวทีเดียว
ครับ
เอ เอฟ ที่สมัครไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยดันดาราสมัครแล้วยังเออเออ ดันดารา ไม่ทันฮะยังไม่เคยเหรอ
ไม่ไม่สมัครไม่เคย
นี่เจมส์ยังไม่สายนะสมัครเข้ามาเถอะ
<laughs> เดี๋ยวผมไปสมัครครับผมไปสมัครได้ครับกลับบ้านไป
นะนะตอนนี้คิวของเราก็ไม่ยาวประมาณสักปีกว่าแต่เราจะพยายามแซงคิวให้ให้ให้เจมส์นะนะโอเคครับ
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับแต่ว่าต้อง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 รัดคิ้วผมด้วยนะครับ
รักคิวรักคิวรักคิวนะนะอาจจะเหลือประมาณสักสักหกเดือนประมาณนี้เราจะไป
โอเคได้ครับได้ผมเป็นดันดารา <laughs>
นี่แหละครับที่เราเรากำลังบอกว่าชะตาฟ้าลิขิตนะจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขาลิขิตมาแล้วก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องดังอะที่เขาว่ายังไงก็ต้องดังตอนสุดท้ายตอนที่ดูเนี่ยแม่ดูอยู่ป่ะดูไหม
อ่าตอนสุดท้ายสุดของเรื่องใช่ไหมครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมา
อ๋อพอดีแม่ผมให้แม่ไปไปไปเที่ยวครับเที่ยวต่างประเทศ
นี่ แม่ขายเดี๋ยวนะคุณแม่ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปอยู่ที่พิจิตรชื่อร้านอะไรอยู่ถนนอะไร
ครับ ครับ ชื่อร้านสตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่
ครับ
อยู่ถนนอะไรสตรอเบอรี่
อยู่อยู่ตลาดเลยครับตลาดสดเทศบาลสองแต่ว่า
ตลาดสดเทศบาลสองพิจิตรนะฮะร้านสตรอเบอรี่นะครับขอประชาสัมพันธ์เสื้อผ้าสวยงามมากนะครับ
ครับ
ขายถูกนะครับแล้วก็ลดราคาเต็มที่ถ้าใครเข้าไปและเอ่ยชื่อเจมส์จิรายุได้ลดเป็นพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอายุ่งเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็เพิ่งทราบเดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าคุณแม่ก็ปลื้ม
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วคุณแม่เขาก็ไม่คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
นั่นมากมาย
ก็เลยพอพอได้เงินจากละครมาก็เลยผมก็อยากอยากให้เขาไป
ละครเรื่องแรกได้มาปั๊บให้แม่ไปเที่ยวต่างประเทศเลยไปเที่ยวประเทศอะไรฮะ
อ่าไปญี่ปุ่นครับ
ไปญี่ปุ่นไปกี่คนฮะ
ไปญี่ปุ่น อ่าไปกับญาติประมาณสัก ห้าหกเจ็ดคนมั้งครับ
ห้าหกเจ็ดคนเราออกหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับออกให้พ่อกับแม่ครับคุณพ่อคุณแม่
ออกให้กับคุณพ่อกับคุณแม่
ใช่ใช่
โอ้โหแหมลูกกตัญญูจริงๆน่ารักมากนะครับเอ่อพี่น้องกี่คนที่บ้าน
อ่ามีพี่สาวอีกคนอีกคนหนึ่งครับมีพี่น้องสองคน
ป้านี่บอกได้ข่าวว่าเรียนหนังสือเก่งด้วย พี่สาวอายุเท่าไหร่ละ
อ่าตอนนี้อะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าจบแล้วสิ
ครับ เรียนหมอครับเพิ่งจบ
เรียนหมอพี่สาวเป็นแพทย์
ครับ ครับเป็นแพทย์ครับ
โอ้ specialist อย่างโอยังเมื่ออายุยังน้อย
ยังครับเพราะว่าเพิ่งจบเรียนหกปีจบแล้วก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปต่อเฉพาะทาง
บอกต่อเฉพาะทาง specialist โอ้เป็นคุณหมอแล้วนี่ครับนี่คือ
ครับ ครับ
กับคุณแม่หน้าเหมือนคุณแม่เปียบเลย
คุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่คุณแม่
โอ้โหหน้าแบบยังกับพี่น้องฝาแฝดเลยเนาะนี่คือคุณพ่อนะครับแล้วเจมส์ล่ะตตอนนี้เรียนอะไรอยู่
อ่าตอนนี้เรียนอ่าบริหารธุรกิจครับ
บริหารธุรกิจ
ครับ
บริหารธุรกิจก็ออกมาก็จะเป็นนักธุรกิจ เออ
ก็ก็ก็ได้เอ่อเรียนเรียนเป็นความความรู้ไว้ครับเผื่ออนาคตเผื่อไปใช้งานได้
เรียนเก่งไหม
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เกรดได้เท่าไหร่
ใช่ เอ่อมปลายผมได้ประมาณสัก จบมาก็ สองจุดห้ามั้งครับ
สองจุดห้าโอเค
ครับ
สองจุดห้าโดยเฉลี่ย
ครับ
ไม่เป็นไรผลสอบออกมายังไงก็ได้นะขอให้หล่อไว้ก่อน ไอ้เกี่ยวว่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
แต่พูดถึงความหล่อนี่คุณแม่ตั้งใจที่จะให้หล่อตั้งแต่อยู่ในท้องเลยใช่ป่ะ
<laughs>
ท่านที่กำลังท้องคุณลูกนะฮะฟังตรงนี้นะฮะคุณแม่เขามีทริคครับมีวิธีการหลากหลายเรื่องหลากหลายวิธีด้วยกัน
เออใช่ครับคือตอนนั้นกำลังขายเสื้อผ้าอยู่ที่บ้านครับแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็บอกว่าถ้าอยากให้ลูกจมูกโด่งเนี่ยต้องกินปลาตัวเล็กๆอะครับ
ใช่ไหมครับ กินปลาตัวเล็ก
ใช่ที่กินได้ทั้งตัวครับที่ทอดทอดกินเอา
ๆอ๋ออ๋อกรอบ
ใช่ครับเขาบอกว่ากินแล้วจะมีแคลเซียมเยอะโตมาเออลูกเกิดมาจมูกโด่งแล้วก็สูงด้วย
ๆอ๋อ
เขาบอกเขาบอกครับแล้วก็คราวนี้เอ่อด้วยความที่เป็นคนจีนครับ
เออ
แล้วแม่เขาอยากให้ลูกเกิดมาเป็นฝรั่ง อยากให้หน้าคือตอนนั้นกำลังกำลังแบบมีเทรนด์ฝรั่งเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แม่ก็เลยแบบว่านั้นซื้อชุดชั้นในซื้อชั้นใน แล้วก็มีรูปเด็กแถมมาให้ รูปเด็กเล็กๆอะครับ
ซื้อตอนนี้สามตัวร้อยแถมโปสเตอร์เด็กฝ่รั่งหนึ่งรูป
ใช ครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
อะไรประมาณนี้เหรออ๋ออ่าแล้วไปไง
แม่ก็เลยเอามาติดปลายเท้าเพื่อคิดว่าวันหนึ่งแบบว่าลูกเกิดมาจะเป็นแบบว่าหน้าฝรั่งบ้าง
นี่ เป็นความเชื่อนะรู้สึกว่าเป็นความเชื่อของ
ครับเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเขาครับ
ของของคนโดยทั่วๆไปมานานนมแล้ว
ครับ
เออแล้วพอเกิดมาแล้วคุณแม่คุณแม่ว่าไง
อ่าคุณพ่อแบบว่าเห็นหน้าครั้งแรกครับ
เออ
อ่าด้วยความที่เกิดมาแล้วแบบจมูกมันไม่มีตรงสันเนี้ยครับคือมันทิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลย ใช่พ่อบอกว่าพ่อพ่อมดหรือเปล่าเนี่ย
พ่อมันโอ้โหมันทิ่มขึ้นมามันเขาว่าพอเกิดมาจมูกโด่งเป็นสันเลยเหรอ
ใช่มันแบบมันแหลมๆขึ้นมาเลยครับ
จมูกนำออกมาก่อนเลย
ใช่ครับ
มันอะไรมันจะขนาดนั้น
<laughs>
แล้วคุณแม่เชื่อไหมว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เรานั่งดูโปสเตอร์ที่แถมมาจากซื้อชุดชั้นในนั่น
คุณแม่เขาคงเชื่อแหละครับก็คงเชื่อเพราะว่าเขาดูทุกวันจริง
ถ้าคุณแม่อยากได้ลูกเกิดมาหน้าตาเหมือนฝรั่งคุณแม่ทำไมไม่แต่งงานกับฝรั่งซะล่ะ เอาใช่ป่ะใช่ป่ะมัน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 ของปกติอ่ะ มัน common sense อะ แล้วไปแต่งงานกับคนจีนแล้วอยากได้ลูกฝรั่งแล้วเอาซื้อลูกมาดูใช่ไหม
ๆครับ
ฝากถามคุณแม่ด้วยกันละกัน
ได้ครับได้ผมจะถามให้
เออแล้วทำไมไม่แต่งงานกับฝรั่งเราเออเราจะได้ลูกเป็นฝรั่งอย่างน้อยเนาะก็ติดมาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
โอ้
ปรากฏว่าชื่อเจมมาจากไหนเออ
อ่าด้วยความที่พี่สาวผมชื่อจิ๊บครับ
พี่สาวชื่อจิ๊บ
ชื่อจิ๊บครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เลยมีลูกน้องเกิดมาก็เลยอยากจะให้ชื่อคล้องกัน
นี่จอจาน
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วพี่สาวผมชื่ออ่าจุฬารัตน์ชื่อจริงครับ
อ๋อจอจาน
ใช่จุฬารัตน์และผมชื่อจิรายุเขาก็เลยเออจิ๊บแล้วก็หาจอจานเหมือนกัน
อ่า
ตอนแรกเขาจะชื่อว่า
อ่า
แจ็คก่อนใช่ใช่แจ็คก่อน
แจ็ค
แต่เขาบอกแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไม่เอา
เออ อะไรนะจะเอา
แจ็คแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไม่เอา
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ไม่เอาครับ
เออ
ก็เลยเป็นแบบเปลี่ยนเป็นแบบเจมส์แทน
โอ้
ครับ
ไม่เป็นจิ้มไม่เป็นเจ๋าจำอะไรพวกนั้นไม่ใช่ไหม
ไม่เป็นไม่เป็นครับ
เออไทยเกินไป
ใส่กันไป
เพราะว่าอยากให้เป็นฝรั่ง
อยากเป็นฝรั่งอยากเป็นฝรั่ง
เจมส์เห็นผมมีที่มาด้วยเจมส์นี้ทำไมเป็นเจมส์
ครับ เอ่อตอนนั้นกำลังกำลังฮิตว่าเจมส์บอนด์พอดีอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วก็
เจมส์บอนด์นะฮะนี่เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเอาที่มาของเจมส์บอนด์อ๋อไม่ใช่ที่มาของพี่เจมส์เรืองศักดิ์เลย
ครับ ใช่ครับ นี่อันนั้นตอนผมเกิดแล้วครับเกิดแล้วประมาณสักสามขวบ
เออ ทำไม
ตอนนั้นเพลงแบบที่เขากำลังดังครับ
อ๋อหมายถึงว่าเจมมาดังเต็มที่ตอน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 เกิดไปแล้วอ๋ออ๋อจะไม่ใช่เจมส์เรืองศักดิ์
ใช่ตอนผมเกิดตอนเกิดแล้วครับ ครับ จำได้ลางๆว่าผมเคยแบบว่า แม่เปิดเพลงให้ฟังก่อนนอนแล้วผมก็ลุกขึ้นมาเต้นบนที่นอนอะไรกันเนี่ย
เออเหรอ
ครับ
เพลงเพลงอะไรจำได้ไหมเหรอ
นั่นอะไรนะครับเอ่อ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ครับ
ชับชับชับตัดรายการเลยชับชับชับ เต้นยังไงเต้นเต้นเต้นยังไงเต้น
มันโอ้โห
อ่า ตัดรายการเลยชับชับ
แหมทีนี้ดังกันเลย
เออ เขา
ไม่ครับคือ
เขาอยากดู
ไม่ไม่ครับว่าแค่เต้นแบบนั้นตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
อ๋อ
ก็เนี้ยครับ
แค่นี้แหละแต่จริงๆอยากจะให้
เด็กมาก
อยากให้เจมส์ยืนขึ้นมาเพราะว่ากำลังจะถามถึงเรื่องความสูงเจมส์นี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อ ชื่อเลยไหมครับ
เอายืนเลยยืนเลย
โอเคครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบสี่
ครับ
โอ้ยอาว่าอาสูงแล้วนะเนี่ย
<laughs>
แต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนุ่มใครๆก็บอกว่าเป็นคนสูงหล่อ มาแต่ไหนเอาพูดเล่นรู้แล้ว
อ๋อ
แม่ วันนี้เลยหมองหมองลงกว่าเดิมเยอะ
รอรอรอจริงครับ
ไม่รู้อืมไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องเชื่ออามากนักก็ได้นะครับอันนี้เป็นการให้กำลังใจตัวเอง
เอาเหรอครับ
เขาบอกว่าเจมส์เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยความบังเอิญใช่หรือเปล่า
ก็ถือว่า ค่อนข้างบังเอิญครับบังเอิญมากนั่นก็คือพี่ปิ๊กครับพี่ปิ๊กชาญฉลาดเห็นผมทาง
อืม
Facebook ครับคือตอนนั้นเขาเขาเหมือนกับว่าเปิด เปิดเขากำลังหาเด็กอยู่แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งสนใจที่จะมาแบบเข้าเป็นเป็นเป็นนักเป็นนักแสดงหรือว่าทำทำการบันเทิงเขาก็เลยส่ง Facebook มาหาแล้วคนนี้พี่ปิ๊กเขาก็เลยเปิดดู แล้วเขาก็เห็นผมในกรอบเฟซเล็กๆอยู่
เจมส์เป็นเพื่อนของน้องผู้หญิงคนนี้
ครับ
พี่ปิ๊กเข้าไปเปิดดูน้องผู้หญิงคนนี้แล้วไปเห็นรูปเล็กๆรูปนี้
ครับ ใช่แล้วครับ
รูปเล็กๆรูปนั้นเจมส์ทำอะไรอยู่ยังไงเขาถ่ายรูปรูปอะไร
อ่ารูปรูปกำลังแบบว่าแลบลิ้นอยู่ไงครับ
รูปแลบลิ้น
ใช่
รูปแลบลิ้น
ครับ
อ่ะเราถามว่ารูปนั้นคือรูปไหนที่เปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่ง แล้วทำไมจะต้องเป็นรูปแลบลิ้นรูปนั้นคือรูปนี้ครับ เออ ต่อไปนี้นะพวกเราครับ ห้าสี่สามสองเอ หนึ่งสองสาม เกิดเลยเกิดเลยนี่ไม่ต้องเอเอแล้วเนี่ยอ๋อเออเออนี่นี่เอาให้ดูซะเลย นี่คุณชายสี่คน ได้เห็นรูปคุณชายสี่คนเขาเล่นกันป่ะ คุณชายสี่คนไม่เห็นเนาะ โอ้ยเขาเล่นกันแบบเด็กๆนี่ เออเขาเขาจับไข่กันครับ เขาบังกันใช่ไหม
ครับครับ
นี่นี่รูปนี้ทำไมเหรอ
บาง ไม่ก็คือเล่นเล่นกันปกติธรรมดาครับ
เอานี่เล่นกับปกติธรรมดาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วถ้าไม่ปกติธรรมดานี่เล่นอะไรกันเนี่ย
ก็คงไม่เล่นกันเลยครับ ใช่คือปกติก็เล่นกันตลอด
อ๋อ
ครับ
เออถ่ายรูปก็แซวกันไปแซวกันมา
ครับ
เออ ก็ก็เลยเกิดขึ้นจากรูปแลบลิ้น
ใช่ครับ
รูปนี้นี่เองเอาฟันสวยเหมือนกันนะสวยไหมพวกเราสวยไหม
ใช่ ครับ
เออเป็นคนฟันสวยเออ
ยิ้ม ผมครับ
อะไรอะไร
แล้วก็ยิ้ม ยิ้มแล้วโชว์ลิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออใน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 ตอนนี้ขอโชว์ฟันกับลิ้นในเวลาเดียวกันสมมติว่าถ่ายรูป เออ ตอนเด็กๆชีวิตวัยเด็กของเจเป็นไงในพิจิตร
ก็
เมื่อสิบเก้าปีที่แล้ว
ก็อย่างที่บอกไปก็เป็นเหมือนกับเด็กที่ชอบเล่นคอมครับคือเมื่อตอนประมาณสัก อนุบาลสอง แล้วอนุบาลสอง ร้านเกมข้างๆบ้านเปิดครับ
อืม
เราก็เลยเดินไปเล่นทุกวัน
อืม
ก็คือเดินไปเล่นเดินไปเล่นวันละประมาณสักไม่ไม่มากครับสิบกว่าชั่วโมง
โอ้โห ไม่มากสิบกว่าชั่วโมงนี่คืออาการ เด็กติดเกมละใช่ป่ะเจม
ครับ ก็เป็นประมาณนั้นครับเด็กติดเกมประมาณนั้น
สิบกว่าชั่วโมงเคยเล่นยาวนานที่สุดกี่ชั่วโมง
ใช่ครับ ประมาณสัก เอ่อ สิบห้าชั่วโมงมั้งครับห้าสิบหกชั่วโมง
สิบห้าชั่วโมงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อเมื่อตอนเด็กๆคือคุณแม่ห้ามห้ามให้ผมนอนนอนดึก
อืม
คือไม่ให้ไม่ให้นอนดึกเลยเพราะว่าจะให้นอนตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มคือต้องขึ้นนอน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเตือนตัวเองว่าประมาณสักตีสี่ผมตื่นขึ้นมา เพื่อเล่นคอมจนถึงสี่ทุ่ม
ตื่นมาตีสี่นับดูดีนะฮะตีสี่ของตอนเช้า
ใช่ครับ
เล่นคอมข้ามวันข้ามมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นไปถึงสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม ครับ
ต่อเนื่องเลยเราคำนวณดูนะครับจากตีสี่ประมาณตีสี่ตีห้าเรียกว่าตีห้าก็แล้วกันนะฮะ
ครับ
สิบแปดชั่วโมง จนถึงสี่ทุ่ม แล้วไม่กินไม่นอนนี่เกิดการของเด็กติดเกมนะ
เอ่อคือ แม่ก็เอาแบบว่าเอาข้าวมาให้กินอะไรเงี้ยครับบนโต๊ะแล้วก็ไม่อาบน้ำกินข้าวหน้าโต๊ะคอมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อาการโอ้โหไม่ดีเนาะดีไหม
ครับ ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีคือเมื่อก่อนแบบว่าเล่นมากเลยครับก็ไม่ดี
เออ อืม
จนต้องสายตาสั้นตั้งแต่ปหนึ่งครับ
เอาที่สายตาสั้น
ครับ
สั้นเท่าไหร่
ตอนนี้หกร้อยแล้วครับ
โอ้ หกร้อย
ครับ
แล้วนี่ใส่คอนแทคเลนส์อ๋อ
ใส่คอนแทคเลนส์ครับ
หกร้อยนะครับจากการส่วนหนึ่งแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นจากการเล่นคอมแน่นอน
ใช่ครับแน่นอนชัวร์
เตือนน้องๆหน่อยเลยจากการเล่นคอมวันละสิบแปดชั่วโมงอย่างนี้ไม่ดีอย่างแน่ซึ่งวันซึ่งตอนนี้ไม่เล่นแล้ว
ๆไม่ดีครับ ใช่ ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้ว
อือหือ
ก็ยิ่งแบบว่าสุขภาพไม่ดีด้วยครับทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เจอคนแล้วแถมยังแบบว่าสายตาสั้นด้วย
สายตาสั้นหกร้อยนะครับแล้วในที่สุดเราหยุดเล่นเกมได้ยังไง
ครับ เอ่อเมื่อตอนสัก มมสี่มห้าครับก็เริ่มคือตอนนั้นผมเรียนที่โรงเรียนแบบว่าอนุบาลวชิระครับตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงมสาม แล้วก็คือมันเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับจะมีตั้งแต่อนุบาลแล้วพอมสี่มห้ามหกก็ต้องย้ายไปโรงเรียนแบบรัฐบาล
อืม
ที่เป็นโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ไปเรียนมปลายที่นู่น
อืม
แล้วพอมสี่มห้ามหกก็เริ่มเริ่มมีกิจกรรมมากขึ้น
อืม
เริ่มเริ่มแบบว่า เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเริ่มเริ่มไปเรียนพิเศษได้อะไรเงี้ยครับพอคือเรียนเรียนสายวิทย์คณิตครับ
อืม
ใช่ครับก็ไปเรียนแบบเรียนพิเศษตอนตอนเย็นแล้วก็พอตอนตกเย็นมาก็แบบไปเตะบอลกับเพื่อนออกกำลังกายกับเพื่อนครับ
จากนั้นจากการที่เราได้มีกิจกรรมอย่างอื่น ขับมอเตอร์ไซค์เป็นแล้วแล้วก็ไปเล่นสามารถไปเล่นบอลอะไรเตะบอลอะไรได้
ครับ ครับ
ก็เลยหยุดเล่น
ใช่ครับ
หยุดเล่นเกมไปโอ้ก็ก็เป็นเป็นประโยชน์
ครับ
เป็นคุณูปการแก่ชีวิตของตัวเองไปเลยนะจริงหรือเปล่าว่าเจมนอนกับหมายความนอนร่วมเตียงเดียวกับคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กจนโต
ก็จริงครับจริงตั้งแต่ผมเกิดมาก็ก็นอนนอนกับคุณพ่อคุณแม่เลยห้องเดียวกันครับ
นอนเตียงเดียวกันห้องเดียวกัน
เอ่อคือจะเป็นเหมือนกับ เป็นคุณพ่อคุณแม่จะมีเตียงอีกเตียงหนึ่งเตียงขึ้นไปแล้วผมก็จะเป็นปูพื้นนอน
เอานอนอยู่ข้างๆนี่เป็นการบังคับให้นอนแต่หัวค่ำ
ใช่ข้างล่างครับข้างๆเขา ใช่ตั้งแต่เด็กครับก็เลยก็เลยแล้วคราวนี้ก็เลยไม่ได้ย้ายห้องออกไปก็เลยนอนมาตั้งแต่เด็กจนถึงมหก
จนถึงปหก
มมหกเลยครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นนอนกับคุณ
มัธยมหกก็สิบแปด <laughs> ปีที่แล้วปีที่แล้ว
จนกระทั่งสิบแปด ปีที่แล้วเอง
ก็ยังนอนอยู่กับแม่อยู่เลยครับปีที่แล้ว
โอ้ยนี่มันจะลูกแง่เกินไปแล้วมั้ยเนี่ย เออเราเราเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะเราโตแล้วไหมเราน่าจะแยกห้องออกไปนอนเอ่อของตัวเองมีห้องนอนของตัวเองได้ไหม
ก็ด้วยความที่ชินแล้วมั้งครับก็เลยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตลอด
หรือว่าพอแยกห้องนอนกับคุณแม่แล้วทำให้เรานอนไม่หลับกลัวผีป่ะกลัวผีแง่เลย
อ่าจริงๆแล้วเพราะว่าอีกอีกห้องหนึ่งแอร์ไม่มี
<laughs> ไม่มีแอร์
<laughs> ใช่ก็เลยไม่นอน
ก็เลยไปนอนห้องห้องห้องแอร์กับคุณแม่
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อ๋อแหมไอเราก็คิดว่ารักแม่เนาะเปล่ามันร้อน ห้องแม่เย็นกว่า
<laughs>
นอนจนถึงนอนอายุสิบแปด
เย็นสบายเย็นสบายดี
โอ้ แล้วแล้วตอนนี้มีตังค์ซื้อแอร์เป็นของตัวเองแล้ว
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับ
แต่อย่างหนึ่งนี่คืออาจจะเป็นกุศโลบายของคุณแม่ก็ได้ว่าไม่อยากให้ลูกนอนดึกเดี๋ยวนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งดูอยู่นะฮะเด็กๆเวลามีห้องของตัวเองรับรองได้ ไม่ก่อนตีหนึ่งแหละครับที่เขาจะนอน
เล่นมือถือ
มือถือครับเขาเล่นมือถือ Facebook Twitter Twitter คนไทยไม่ค่อยเล่นเดี๋ยวนี้มี ไลน์
ครับ
เล่น ไลน์กันโอ้แล้วคุยอะไรก็ไม่รู้
ดูรูปอินสตาแกรมกัน
Instagram คุยกันถึงตีหนึ่งตีสอง
ครับ
บางคนตีสามตีสี่จนกระทั่งกลายเป็นอุปนิสัยของเด็กที่ว่านอนหัวค่ำไม่เป็น พอนอนหัวค่ำไม่เป็นเข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องทำงานดึกๆก็อดหลับอดนอนโตมาพอจบ เรียนมีอามีเพื่อนเลยลูกเนี่ยโตมาทำงานกลางวันไม่ได้ เพราะตื่นอีกทีเที่ยงเพราะอะไรเข้านอนตีสี่เข้านอนตีสี่เพราะอะไรเนี่ยอันเนื่องมาจากเรื่องพวกนี้อยู่หน้าคอม
ครับ
เนี่ยคุณแม่ให้นอนพร้อมกับคุณแม่ เพราะว่าต้องจับนอนตั้งแต่หัวค่ำสามทุ่มสี่ทุ่มเชื่อแน่ว่าเป็นกุศโลบาย
ใช่ครับ แต่ก็เอ่อมันมันทำให้สูงได้ด้วยครับเพราะคุณแม่บอกว่าถ้านอนก่อนหัวค่ำเนาะมีคนบอกว่านอนก่อนหัวค่ำเนี่ย นอนก่อนสี่ห้าทุ่มเนี่ยจะสูงเด็กจะสูงใช่ตอนเด็กๆครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเห็นด้วยกับแกเพราะว่าเคยได้ยินเรื่องของ growth hormone
ครับ
growth ที่แปลว่าโต เขาบอก growth hormone นี่ทำงานก่อนสี่ทุ่ม
ใช่ครับ
ทุกอย่างที่มัน growth ขึ้นมาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นโตขึ้นมีการมาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเกิดขึ้นในสี่ทุ่มก็มันอาจจะ
อ่าใช่มีส่วนมีส่วนครับมีส่วน
อาจจะเป็นความเชื่อ มีส่วนนะฮะลอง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 ตอบ คำถามอันนี้หน่อยนะฮะเป็นปุจฉาของเจมส์จิรายุนะครับ
ครับ ครับ
ว่าจริงหรือเปล่าถ้านอนหัวค่ำก่อนกี่กี่โมงนะ
อ่าสี่ทุ่มครับ
ก่อนสี่ทุ่ม
ไม่เกินห้าทุ่ม
เกิดมาจะตัวสูงหรือว่าหมายถึงเด็กๆอีกหน่อยจะตัวสูง
ตอนเด็กๆครับเด็กๆใช่ครับ
อ้อนไหมเจมส์เป็นคนขี้อ้อนไหมอ้อนแม่ไหม
ไม่ไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่ครับไม่ค่อยอ้อน
ไม่เคยอ้อน
เพราะว่าไม่ค่อยได้อะไร <laughs> ยากครับคืออ่าคุณพ่อเขาจะค่อนข้างมีเหตุผล
นี่ เขาเขาไม่อ้อนเพราะว่าอ้อนไปก็ไม่ได้อะไร
ใช่ก็ไม่ได้อะไร
ก็โต
คืออยากได้อะไรอ้อนอ้อนไปก็ไม่ได้ครับก็เลยไม่อ้อนดีกว่า
ไม่ได้อยู่ดี เออไม่อ้อนดีกว่าตอนเด็กๆก็น่ารักนะคิดว่าตัวเองน่ารักไหมตั้งแต่เด็ก
หน้าตาเหมือนผู้หญิงมากตอนเด็ก
หน้าตาเหมือนผู้หญิงเหรอ
น่ารักดีครับผมชอบผมชอบแบบประมาณนี้
เออ น่ารักไหม
อืม
เนี่ยเหรอนี่หน้าตาเหมือนผู้หญิงตอนนี้ก็หน้าตาเหมือนผู้หญิงตอนนี้มีคนทักว่าหน้าตาเหมือนผู้หญิงเหมือนไหม ตาเหมือนผู้หญิงเนาะ
โอ้
หน้าหวานตาหวาน
มีการบอกว่าสวยสวยกว่าผู้หญิงอีก
เฮ้ย เออจริง
เอ้า
ไม่ไม่เออถ้าเอาวิกผู้หญิงมาใส่นี่เป็นผู้หญิงเลยเนาะ ทาลิปสติกหน่อยนี่กลายเป็นผู้หญิงช่างมันเลยอย่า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 ไปฝั่งโน้นอย่าไปฝั่งโน้นอ่ะนี่ตอนเด็กๆนะครับ ก็น่ารักดีเด็กๆนี่นี่นี่รูปนี้หน้าหน้าเหมือนผู้หญิงเพราะว่าทาลิปสติกนิดหน่อย ใช่ไหม นุ่งโจงกระเบนและรูปนี้อืม รูปนี้ <laughs> อะไรเนี่ยรูปนี้อะไรเนี่ย
อ่า
ฮะ
ตอนประมาณสักปห้าปหกครับ
เออ
ประถมประถม
ปห้าปหกแล้วแล้วทำไมต้องเตะท่าแบบนี้ มือไม้มันอ่อนเกินไปนิดนึงหรือเปล่าเจมส์
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นเด็กเด็กมาก
อะไรว่า
แต่ใส่แว่นนี่แบบว่ามีแต่คนฉายาเมื่อก่อนบอกว่าเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อเหมือนนี่อะไรแฮร์รี่พอตเตอร์เออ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 ใช่ใช่โชคดีนะนิ้วก้อยไม่กระดกเนาะ ถ้ากระดกขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเลย
นี่
ยุ่งเอาเน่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  ไม่นะครับไม่นะครับสำหรับคนที่ตั้งปุจฉาไว้ไม่ต้องถามไม่ใช่นะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะโอเคไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไง ไม่ใช่